สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับเย็นวันเสาร์ที่ 16 เดือนมีนาคมปี 67 ในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกลียวในลำกล้อง เกิดเป็นข้อคำถามนะครับว่าระหว่างจำนวนเกลียวมากๆ กับเกลียวน้อยๆเนี่ยอะไรที่มันดีกว่ากันนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำถามนะครับ มาจากปืนยาวนะอันนี้เป็นหลักๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ แต่ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าในเรื่องของข้อมูลที่กำลังจะพูดคุยเนี่ยผมไม่มีงานวิจัยนะครับ หรือว่าการทดลองเนี่ยมายืนยันอย่างชัดเจน แต่ก็จะใช้หลักนะครับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเอามาพูดคุยนะเรามาฟังดูนะครับ พูดถึงเกลียวในลำกล้องปืนส่วนใหญ่แล้วนะครับ แบบนี้ ก็จะมีเรื่องของเกลียวในลำกล้องเนี่ยอยู่ข้างในนะครับจับถือปืน ตรวจสอบความปลอดภัย ดูในเรื่องของเกลียวนะครับที่อยู่ภายในลำกล้อง หน้าที่หลักๆของ เกลียวพวกนี้นะครับที่เห็นอยู่ นะแบบนี้ หน้าที่ของเขาก็คือเป็นการบังคับหัวกระสุนนะครับที่ผ่านไอ้เจ้าตัวลำกล้องเนี่ยออกไปนะครับให้มีลักษณะของการควงรอบนะครับตัวเองเพื่อรักษา โมเมนตัมเชิงมุมนะครับให้เคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นไอ้เจ้าหัวกระสุนแบบนี้ถ้าเผื่อว่าไม่มีเกลียวบังคับเนี่ยมันจะเคลื่อนที่แบบส่าย นะแต่ถ้าเผื่อว่ามีการบังคับเนี่ยให้หมุนเนี่ยมันจะมีการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมนะครับให้เคลื่อนที่ตรงไปข้างหน้าได้นะนี่คือหลักการของเขานะครับเพราะฉะนั้นเกลียวเนี่ยสำคัญมากในเรื่องของอาวุธปืน ถ้าเผื่อว่าปืนกระบอกไหนที่ไม่มีเกลียวในลำกล้องนะครับเช่นพวกปืนลูกซอง นะแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีเกลียวในลำกล้องอาศัยการพ่นออกไป ก็จะเห็นนะครับว่าพวกเม็ดลูกปลายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเม็ดกลมๆเนื่องจากว่าความกลมของลูกปลายเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเสถียรนะครับเมื่อผ่านโดยที่ไม่มีการหมุนควง นะมันค่อนข้างที่จะไปตรง นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นรูปทรงอื่นเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะจะเกิดการส่ายทันทีนะครับจากการต้านของอากาศ นะเพราะนั้นหน้าที่หลักของเกลียวก็คือบังคับหัวกระสุนให้ไปได้ตรงที่สุดนะครับแค่นั้นทีนี้กลับมาดูเรื่องของจำนวนร่องเกลียวนะครับถ้าสมมติผมเนี่ยจะ ให้นิ้วของผมนะครับเป็นจำนวนร่องเกลียวนะแบบ3ร่องเกลียวก็จะมีการจับหัวกระสุนเนี่ย3จุด เมื่อกระสุนเคลื่อนที่ผ่านนะครับลำกล้องเนี่ยจะถูกเกลียวพวกนี้จับนะครับแล้วก็บังคับให้บิดตัว เคลื่อนที่แบบบิดตัวนะครับแล้วก็พ้นลำกล้องไป อันนี้คือแบบ3เกลียวนะครับถ้าเผื่อว่าเพิ่มจำนวนร่องเกลียวเนี่ยเป็น4ร่องเกลียวนะแบบนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งที่จับหัวกระสุนเนี่ย4จุดนะ4จุดถามว่าดีอย่างไรนะครับก็คือการจับหัวกระสุนเนี่ยมันก็จะมีความสมมาตรหรือว่ามีความสมดุลเนี่ยสูงขึ้นนะสูงขึ้นนะครับก็จะเพิ่มนะครับเรื่องของการบังคับบิดตัวเนี่ยให้ดีขึ้น นะอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเผื่อว่า6ร่องเกลียวนะอันนี้มี5นะครับสมมติว่าเป็น6เนี่ย ก็จะเพิ่มนะครับจุดที่สัมผัสหัวกระสุนเนี่ยได้มากขึ้น นะแน่นอนนะครับ12ร่องเกลียวก็เช่นกันเพิ่มจำนวนนะครับจุดที่จับหัวกระสุนเนี่ยมากขึ้นก็คือถี่ขึ้นนั่นเองนะถามว่าดีอย่างไรดีในเรื่องของการรักษาสมดุลนะครับในการหมุน นะให้มันเสถียรเนี่ยสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นแต่ว่ามันก็จะเพิ่มนะครับภาระในเรื่องของ friction หรือว่าแรงเสียดทานนะที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างหัวกระสุนกับลำกล้องให้สูงขึ้น นะอันนี้ก็เป็นจุดนะครับจุดหนึ่งแต่ในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับระหว่างเกลียวน้อยๆกับเกลียวมากๆเนี่ยในระยะทางสั้นๆไม่ได้มีความแตกต่างเลย ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับเนื่องจากว่าหัวกระสุนปืนเนี่ยขอแค่ มันบิดนะครับเคลื่อนที่แล้วก็บิดตัวเนี่ยเพียงเล็กน้อยมันก็เคลื่อนที่ไปได้ตรงแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องควงแบบเยอะมากนะครับยิ่งควงปั่นแรงมากเท่าไหร่เนี่ยแทนที่ว่าจะดีนะครับกลับให้ผลตรงข้ามมันอาจจะมีเรื่องของการปะทะนะครับของแรงเขาเรียกว่า drag force นะครับในอากาศเนี่ยสูงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีอยู่กลางๆเนี่ยผมว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะสรุปนะครับไม่ว่าจะเกลียวมากหรือเกลียวน้อยนะมันก็จะมีจุดที่ดีแตกต่างกันออกไปนะแต่ในส่วนตัวเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าไม่ต้องไปเลือกเกลียวที่มันเยอะๆมากๆนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีผลอะไรในเรื่องของการยิงเพราะลำพังนะครับพวกเราชาวบ้านเนี่ยยิงเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน200เมตรในปืนยาวนะครับทั่วๆไปจุด22 LR นะไม่น่าจะเกินนี้แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นปืนที่เอาไว้นะครับออกแบบในการยิงระยะไกลจริงๆเนี่ยอันนั้นก็แล้วแต่เรื่องของการออกแบบของวิศวกรนะครับของเขา นะแต่ในชาวบ้านทั่วไปผมว่าธรรมดาเนี่ยดีที่สุดนะครับแถมอีกนิดนึงนะครับถ้าเผื่อว่าจำนวนร่องเกลียวเนี่ยยิ่งมากไอ้เจ้าตัวเศษตะกั่วนะครับหรือว่าเขม่าเนี่ยมันก็จะไปจับนะครับที่ร่องเหล่านี้ โอ้โหเรียกว่าเอาออกค่อนข้างยากนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราเลือกแบบทางสายกลางเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับไม่ต้องมากหรือว่าน้อยจนเกินไป นะเอากลางๆนะครับก็คือปืนตลาดนี่แหละ ที่เราใช้กันนะครับทั่วๆไปเนี่ยน่าจะเหมาะนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก่อนจะจบคลิปนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับพรุ่งนี้มีการอบรมการใช้ปืนพกสั้นของ Teddy Air นะครับรุ่นที่40สำหรับสมาชิกที่จะพบเจอกันสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือเรื่องของแว่นตาสำคัญนะครับจะเป็นแว่นกันแดดแว่นสายตาอะไรก็ได้ขอให้มีเป็นของส่วนตัวนะครับต้องมีถ้าเผื่อไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องขออนุญาตนะครับหาหยิบยืมจากเพื่อนข้างๆนะเอาเรื่องของแว่นตานะครับแล้วก็ที่อุดหูถ้ามีส่วนตัวได้ก็ดีถ้าไม่มีเนี่ยทางสนามนะครับกีฬากองทัพอากาศทุกปัตตานีก็มีให้ยืมนะสองส่วนนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของหมวกถ้าเผื่อมีก็ดีเพราะว่าจะเป็นการป้องกันนะครับในเรื่องของปลอกกระสุนดีดเข้ามาที่ดวงตาของเรานะป้องกันได้นะครับเอาเท่านี้นะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ